สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็ผม
An allied turret has been destroyed.
ชีโต้คุงทีวีนะ ครับ
We got each other's backs. We're good.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ผม ketokung TV วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Marvel Super War ตอนนี้นะครับศัตรูมาแล้วเราหนีก่อนเลยโอ๊ยติดบั๊กครับท่านผู้ชม เราต้องรีบหนีแล้วนะครับ
Victory streak.
ขอโทษที่หายไปนานนะครับพอดีผม ยุ่งกับการเรียนออนไลน์นะครับมันค่อนข้างลำบากนะครับ ง่ายงานมันยากครับท่านผู้ชม ทุกคนอาจปิดเทอมกันแล้วนะครับ บางครั้งอาจไปบ้านนอกบางครั้งอาจไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็ใส่แมสเอาไว้ด้วยนะครับ ระวังโควิด -19 ด้วย
Turret is under attack.
เพราะโควิดนั้นอาจอยู่ใกล้ตัวคนที่คุณรักก็ได้โอ้ยมันเอาไหมวะเนี่ย
Allied turret has been destroyed. Rampage.
โอ้โหเพื่อนแย่งการ ต่อสู้ของเราไปนะครับไม่เป็นไรครับเรายังมีเหยื่อให้เรากินนะครับเดี๋ยวก่อนอันนั้นมันอะไรวะลืมละ อันนั้นมันสิ่งมีชีวิตอันตรายชัดๆหนีแล้วท่านผู้ชม เราจะสู้ได้ไหมครับดูกัน ไม่ได้แล้วครับตอนนี้กัน นี่เป็นเกม RoV เวอร์ชัน Avenger ใช่ไหมเนาะ
An enemy hero has been defeated.
ใครที่รู้จักเกม Marvel Super War ก็บอกผมด้วยนะครับ โอเค
Is under attack.
นะครับ โอเคนะครับพอผมถามไปแล้วน่าจะมีคนตอบนะ วิญญาณ นะครับโอเคเราเล่นกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้นะครับฐานของพวกเราก็เสียเปรียบไปอย่างมากเลยนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนสไปเดอร์แมนมานะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปสไปเดอร์แมนกันเลยครับ เจอนะครับถ่ายรูปเลย เจอนะครับการถ่ายรูปในวันนี้สุดยอดมากเลยครับผมไปเจอสไปเดอร์แมนตัวจริงเสียงจริงมา ผมนี่แหละสไปเดอร์แมน ตายแล้วครับท่านผู้ชม สุดยอดไปเลยอ่ะ ไม่เป็นไรครับ
An allied turret is under attack.
เรายังมีกำลังใจที่จะเล่นต่อนะครับเราไม่หมดจะตายไปแล้ว99กว่าครั้งนะ
An allied turret is under attack.
เราจะยอมแพ้นะครับ
An allied turret
ตอนนี้เราจะยอมแพ้นะครับไม่รู้จะยอมทำไมนะครับ จริงเราแค่ปฏิเสธเฉยๆนะครับเมื่อกี้ผมอ่านผิดนะเราปฏิเสธเฉยๆนะครับ ว่าเราจะไม่ ย่อท้อนะครับต่อสิ่งใดสไปเดอร์แมนเราก็เป็นสายฟาร์มแล้วผมจะพาท่านผู้ชมไปฟาร์มกันนะครับ ไปฟาร์มกันเลยครับเราจะไปฟาร์มนะ ไปฟาร์มกันเลย เราต้องตีเจ้าหมาตัวนี้ นะครับไม่รู้จะตีทำไมนะครับผมตีไปแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวกันนั่นหินผมไม่เกี่ยวโอเค ตอนนี้นะครับเราต้องฟาร์มให้ได้นะ เราต้องฟาร์มจนกว่าเวลจะเยอะมากๆคือแบบ ถ้าพูดในภาษาคนไม่ ถ้าพูดในภาษาพีอาคือ ไอเนี่ยเทพพูดง่าย เขาบอกโหด แม่โหดนะครับ คือผลที่ผมต้องเงียบไปเพราะนี่นะครับมันเป็นคำหยาบไม่อยากพูดนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมพูดตามนะครับ แต่คนที่พูดคำหยาบอยู่แล้วก็ฟังเลยนะครับ ฟังแล้วก็เอาไปแปลเอาเองนะครับใครพูดคำหยาบเนี่ย เราต้องเอาไปแปลเอาเองนะครับ คนที่พูดคำหยาบฟังแล้วก็เอาไปแปลเอาเองนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับที่ท่านผู้ชมเอาคำหยาบผมไปแปลนะ จะได้รู้ว่ามันแปลว่าอะไรคำหยาบโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเอ๊ะ
Legendary. Double KO.
พวกเขามาแย่งผมฟาร์มครับเราต้องไปฟาร์มไม่ได้เลยครับถ้างั้นทีมเราจะได้เปรียบเป็นอย่างมากเราต้องรีบไปฟาร์มนะครับถ้างั้นเราแพ้แน่นอน
Legendary.
ไม่จริง เราโดนแย่ง ฟาร์มไปเร็ว
An allied hero has been defeated.
แล้วตอนนี้ป้อมบุกเราก็มีแค่นิดเดียว
An enemy hero has been defeated.
สวยแล้วครับ ทัพแนวหน้าของศัตรูมาแล้วเราต้องรีบปกป้องฐานของพวกเราให้เลยเร็ว ต่อไปพวกเราจะไม่สามารถปกป้องฐานได้ก็ตาม แต่เราต้องปกป้องสุดใจ
Allied turret is under attack.
เราไม่ได้จะปกป้องไม่ได้แต่เราต้องปกป้อง
Allied turret is under attack.
เพราะมันคือศักดิ์ศรี
Your base is under attack.
มันคือศักดิ์ศรี เราไม่ได้จะตาย
An allied turret has been destroyed.
จะแพ้ระยำขนาด
An enemy hero has been defeated.
ไหนก็ตาม
Your base is under attack.
เราก็ต้องปกป้องฐานของพวกเราให้จง ได้
An enemy hero has been defeated.
ไม่ให้ไปหรอกข้าเป็นคนป่ามันเอง
Base is under attack.
พวกเจ้าจงพ่ายแพ้ ต่อข้าผู้นี้ เอื้อ
Legendary! Your base is under attack.
ตอนนี้ครับทีมเราได้เปรียบแล้วนะครับท่านผู้ชมเรานั้นต้องช่วยกันนะครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
Hero missing. Your base is under attack.
เรานั้นต้องมีมิตรภาพให้พร้อมแล้วต้องช่วยเพื่อนนะครับ
Legendary!
Legendary เราต้องปกป้อง ของสำคัญของเราให้ได้ไม่ใช่ปกป้องแค่ของเราต้องปกป้องศักดิ์ศรีด้วย
Double KO. Legendary!
ครับผมนี้ผมไม่ได้คนกล่าว ไอ้ยูทูบกล่าวขึ้นมาเอง เอาไว้เราจะเป็นสไปเดอร์แมนพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง เราก็รู้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนพูดคำว่าพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง
Under attack.
ซึ่งเราก็จะรู้นะครับว่าพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งที่จริง อาจจะไม่ใช่ก็ตาม แต่เรานั้นก็ต้องใช้ความรับผิดชอบมันยิ่งใหญ่ให้ได้
Under attack.
ถึงมันจะเป็นความรับผิดชอบมันใหญ่ยิ่งก็ตาม
An allied hero has been defeated.
ผมละเมออะไรของผมอยู่นะใส่ดูสไปเดอร์แมนเยอะนะครับ
An enemy hero has been
ครับผมไปเพิ่มเลือดกันนะ
Your base is under attack.
ไม่นะแมงมุมกำลังอาละวาดท่านผู้ชม แมงมุมกำลังอาละวาด เอ้ยผมต้องพูดว่าแมงมุมกำลังอาละวาดเนี่ยแหละ โอเคครับแมงมุมมาแล้วเราไปตีแมงมุมกันดีกว่า นะครับ เฮ้ยโทไม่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 ครับผมไม่อยากอยู่กับเทพครับ ไม่เอาครับพี่ทอมไม่เล่นครับไม่เล่น เฮ้ยทอ อยากต่อยกันเปล่าอยากต่อยกันเปล่า ชิบหายละ ไม่ไม่ไม่ ผมตายไงครับท่านผู้ชมไม่เป็นไรเราสามารถเริ่มใหม่ได้ในเกมนี้มันคล้ายๆ ROV นะครับเกม Marvel Super War เป็นเกมแนว MOBA แนวซูเปอร์ฮีโร่ของค่าย Marvel Studio ไม่ใช่ ของค่าย Marvel นั่นเองนะครับ พลังมันยิ่งใหญ่มาพบความรับผิดชอบมันใหญ่จริงๆด้วยเกมนี้นะผมขอขายของเลยนะเกมนี้ มีตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ให้คุณเลือกตั้งหลากหลายนะครับ
Has been
ตั้งแต่ในหนังจนถึงใน comic เลย
An allied hero has been defeated.
เกมนี้มันจะมีทั้งสไปเดอร์แมนมีธอร์มีไอรอนแมน มีฮอคอาย ตัวนอนฮาวิฮาบันโดก็มีเดดพูลมีทุกตัวละครที่เราได้รู้จักกันดี มิสซิเวอร์แล้วก็มีนะเราเล่นน่าจะใช่นะ ในเกมนี้จะมีนี่มิสซิเวอร์ด้วยนะ ใช่ไหม
Is under attack.
มีไหม มีตัวละครที่คุณรู้จักเลยตั้งแต่กัปตันอเมริกาจนถึงใครวะ
Your base is under
จนถึงไอรอนแมนจนถึงวอลเวอรีน อีกหลายอย่างเลยที่คุณรู้จักเกี่ยวกับซุปเปอร์ฮีโร่ของค่ายมาเวล คุณอย่าคิดว่าค่ายมาเวลนั้นไม่ได้กระจอกนะครับ ค่ายมาเวลมีสิ่งที่คุณไม่รู้จักมากมาย แล้วเกมนี้น่าจะเป็นหนึ่งในเกมที่คุณน่าจะรู้จักมาเวลได้มากขึ้น แล้วคุณน่าจะสนุกกับเกมนี้ไปตลอดชีวิตแน่นอน
Has been defeated.
แม้คุณน่าจะไม่รู้จักเกมนี้เลยก็ตามอะนะ โอ๊ยโอ๊ยพอแล้วพอแล้วพี่พอแล้วพี่ผมกลัวแล้ว เจ็บ ทุกคนสงสัยกับชื่อผมว่าผมตั้งชื่อแบบนี้ไม่ได้ไงคือผมไม่ได้ตั้งนะครับเกมมันตั้งมาให้ พอดีผมขี้เกียจตั้งชื่อนะครับเกมมันเลยตั้งให้
Protect Your base is under attack.
คือไม่รู้ผมไปคิดอะไรอยากตั้งชื่อนี่แล้วพอดีผมอ่านไม่ออก ตอนนั้นเล่นมาตั้งนานแล้วเล่นมาตั้งแต่อนุบาลหนึ่ง
Ally
อนุบาลป.1 ป.2 จริงๆป.1 ป.2 ก็อ่านหนังสือได้อยู่แล้วไม่ใช่หรอครับ สงสัยผมโง่นะ ไม่จริงแหละ โอเคนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วอย่าลืมติดตามนะครับมันจะไม่มีใครรู้จักผมเลยก็ตามก็อย่าลืมติดตามช่องนี้เลยนะครับขอโทษด้วยนะครับที่ผมพูดคำหยาบเยอะนะครับขอโทษ